ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจในการทำห้องน้ำแมวกำจัดกลิ่นแห่งแรกของโลกนะคะก็อยู่ที่คณะวิศวะมช.ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เปิ้ลเป็นคนรักแมวมากเมื่อก่อนเคยมีแมวอยู่สิบสองตัวนะคะตอนที่สร้างบ้านเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยจะทำยังไงกับมันดีเราก็เลยสร้างคอนโดแมวให้มันแต่สิ่งที่มันแบบตามมารบกวนก็คือกลิ่นอื้อแมวเนาะก็กลิ่นฉี่แมวก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนรักแมวเนี่ยเราจะไม่ค่อยสนใจอะค่ะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยเนาะแต่ว่าพอมีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนๆบอกว่าทำไมบ้านเธอมีกลิ่น เธอทำอะไรบอกว่าฉันเลี้ยงแมวไงคนที่เขาไม่เลี้ยงแมวเขาไม่ค่อยเก็ตกับกลิ่นตรงนี้นะคะก็เลยเป็นสิ่งที่เราคิดว่าถ้าเราสามารถเลี้ยงแมวแล้วก็เราก็อยู่กับมันได้เวลาเพื่อนเรามาเที่ยวบ้านเราแล้วก็บ้านเราก็ยังมีกลิ่นหอมอยู่ได้มันก็คงจะดีไม่น้อยนะคะประจวบกับที่ว่าอาจารย์นครนะคะอาจารย์นครเนี่ยถ้าเกิดว่าดู background ของแกแล้วแกเป็นคนที่ทำในเรื่องของ เทคโนโลยีในการฟอกอากาศนะคะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย passion ของเรากับ ความเก่งของเขาเนี่ยมันสามารถมารวมกันได้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีห้องน้ำแมวที่กำจัดกลิ่นได้เป็นแห่งแรกของโลกก็คงจะดีไม่น้อยถ้าไม่มีใครใช้เราก็ยังได้ใช้นะ
ครับก็ในปัจจุบันนะครับ MEOMAX ของเราได้ทำการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้จริงด้วยครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า MEOMAX สามารถแก้ปัญหาได้จริงครับทำให้ลดกลิ่นน้องแมวได้และก็ไม่ต้องตักมูลน้องแมวบ่อยเหมือนเดิมอีกด้วยครับและเราก็ภูมิใจครับที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์นวัตกรรมให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกด้วยครับเรานะครับตั้งใจที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมให้กับมช.ให้เป็น Innovation University หรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมอีกด้วยครับ
ความท้าทายแรกของเครื่องนี้เลยนะคะก็คือทำยังไงก็ได้ให้แมวเข้าไปอยู่เพราะธรรมชาติของแมวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในตู้เวลาที่มันฉี่มันอื้อเนี่ยมันจะต้องแบบอยู่ในที่โล่งทำยังไงดีเนาะก็ต้องให้เขาสามารถเดินเข้าเดินออกได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยโดนขังไว้ในห้องนานๆสีมันจะต้องดูแบบดึงดูดนิดนึงหรือเปล่าไม่ฉูดฉาดเกินไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้ามันฉูดฉาดเกินไปแมวจะตกใจไหมนะคะก็ก็คิดเยอะนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมก็เราต้อง train เขานิดนึงนะคะว่าให้เขาเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ห้องน้ำได้เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติของเขาที่เขาจะเข้าเข้าออกออกแบบนี้นะคะแต่ว่าเราเชื่อว่าแมวเนี่ย train ได้นะคะค่ะก็ความท้าทายข้อที่สองนะคะก็คือจะทำยังไงให้ห้องน้ำแมวของเราเนี่ยมีเสียงน้อยที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแมวเดินเข้าไปแล้วมันมีเสียงดังๆเนี่ยแมวก็จะกลัวค่ะแล้วก็แมวก็จะไม่กล้าเข้าห้องน้ำนะคะเราก็เลยทดลองใช้พัดลมกว่า ยี่สิบ แบบนะคะจนสุดท้ายมาเราก็เจอพัดลมที่เสียงเบาที่สุดนะคะที่จะทำให้แมวเนี่ยสามารถเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำได้อย่างสบายใจค่ะค่ะสำหรับความท้าทายข้อที่สามนะคะก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีการกรองอากาศของเรานะคะเราเนี่ยได้มีการออกแบบเทคโนโลยีการกรองอากาศที่เป็นความลับมี patent ด้วยนะคะซึ่งเทคโนโลยีการกรองของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ สิบแปด เดือนนะคะหรือว่ามันนานกว่า เครื่องกรองทั่วไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เท่าเลยนะคะ ก็จะทำให้เรา save เงินไปได้เยอะเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเครื่องกรองของเราเนี่ยกรองได้ทั้งฝุ่น แล้วก็กรองได้ทั้งเชื้อโรคนะคะ
สำหรับเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ครับคือเทคโนโลยีเครื่องบำบัดกลิ่นครับ ที่การที่มีการกรองอากาศครับผ่านสามส่วนสำคัญด้วยกันครับส่วนแรกก็คือส่วนไส้กรองดักจับอนุภาคครับส่วนที่สองคือส่วนที่เป็น Ionizer ครับและส่วนที่สามที่เป็นชุดถ่านกัมมันต์หรือ Activate Carbon ครับการทำงานนะครับก็คือเมื่ออากาศนะครับไหลผ่านสามส่วนนี้ครับจะสามารถกำจัดกลิ่นได้ดีที่สุดครับโดยที่ ชุดไส้กรองดักจับอนุภาคครับจะเป็นด่านแรกในการกำจัดอนุภาคครับก่อนที่ส่งอากาศไปยังบริเวณหัว Ionizer ช่วยให้หัว Ionizer ไม่มีฝุ่นเกาะบนหัวครับ แล้วก็ตัวหัว Ionizer ครับทำหน้าที่ปล่อยประจุครับในการบำบัดตัวชุดถ่านกัมมันต์อีกทีนึงครับทำให้พวกกลิ่นฝุ่นเชื้อโรคครับไม่ฟุ้งออกมาจากตัวโดมครับ
เพื่อแมวที่คุณรัก MEOMAX จบทุกปัญหากลิ่นเหมียว